เปิดภาพวาดสุดตะลึงฝีมือระดับมืออาชีพ โบว์ เมลดาวาดคนนี้ เรียกว่าเป็นนักแสดงสาวมากความสามารถจริงๆสำหรับนางเอกสาวโบว์ เมลดา ที่เราจะคุ้นหน้าคุ้นตาในละครหลายเรื่อง เรียกได้ว่างานรุมจนคิวแน่นทุกวันก็ว่าได้ พร้อมทั้งมีเรื่องหัวใจกับพระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้า ให้แฟนคลับได้ติดตามไปฟินๆกัน นอกจากนี้เรายังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของนางเอกสาวโบว์ เมลดาผ่าน IG ได้ด้วย @โบเมลดา นอกจากนี้ผลงานการแสดงที่เธอสามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะบทบาทไหนก็รู้สึกอินไปกับตัวละครนั้นๆได้ดี เธอยังมีความสามารถอีกด้านคือการวาดภาพ อย่างล่าสุดคุณแม่ของเธอก็ได้โพสต์ภาพวาดฝีมือลูกสาวอย่างโบว์ เมลดา เป็นภาพของผู้จัดละครนักแสดงอ๊อฟพงษ์พัฒน์ วชิรบรรจง ที่ได้ร่วมงานกันในละครเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยง โดยคุณแม่โพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่า ผู้กำกับละครที่เท่ที่สุดในยุคนี้ วาดตอนนั่งตัดผม คนมีนเท่ท่าไหนทรงไหนก็ดูเท่ คือใครเอ่ย อีกผลงานหนึ่งของเมลดา ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในฝีมือของสาวโบว์ เมลดากันเป็นจำนวนมาก